ในปารีสในฝรั่งเศสเยอะมากบ่อยขึ้นมากนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย
ใคร ให้มาตั้งวัดปารีส
ช่วงเขาดาวน์ปีใหม่นะเราอยู่เมืองไทยแล้วนะครับเรา
ปารีส
บางทีมีข่าวคนไทยมาเขาดาวน์ปีใหม่ที่หอไอเฟลนะครับ
อ้าวที่อื่นนะที่ไม่ใช่ปารีสเยอรมันไม่ใช่เยอรมันที่
ถูกปล้นนะครับ
วาย
ถูก อะไรละเมิดนะครับ คือมัน พอคือวันที่สามเอ็ดมันมั่วไปหมดแล้ว อันนี้ยังไม่ใช่ประตูชัยที่ปารีสนะครับ อันนี้จะเป็นประตูเมืองอีกด้านหนึ่งนะครับ แล้วก็สังเกตร้านอาหารนะครับร้านอาหารฝรั่งเศสนะที่ผมบอกไปแล้วว่าเล่าตั้งแต่ตอนที่อยู่สตราสบูร์กนะ
คนปารีสตัดผมบ่อยๆร้าน
ในยุทธจักรอาหารในโลกนี้
หน้า
<laughs> เถียงกันไม่จบนะอาหารอิตาเลียนหรืออาหารฝรั่งเศสนะฮะ
แถวนี้ร้านตัดผมเต็มเลย
ตัดผมเขามีราคาติดไหมเอ่ยอยู่ตรงไหน ลองดูฮะตัดผมเท่าไหร่ <laughs> ครับ
แล้วตัดให้ก็ได้มั้ง
แล้วก็ถนนในปารีสนะครับ อาจารย์ครับก็จะเป็นหินเรียงเรียงเรียงเพราะฉะนั้นในเวลาเราขับรถไปเนี่ยก็จะขับคือขับคือขับแบบนี้นะฮะ นะครับ
ต้องมาเรียน
ครับแล้วก็บริษัทที่เราใช้เนี่ยรถซาวักเนี่ยเป็นรถท้องถิ่นของกรุงปารีสนะฮะเป็นบริษัทใหญ่เพราะฉะนั้นเขาก็ชำนาญ ปารีสอยู่ ก็เริ่มเห็นถนนนะครับประดับประดานะครับ คือฝรั่งในยุโรปนะครับอาจจะไม่ได้เขาดาวอาจจะไม่ได้ตื่นเต้นหรือว่า ชื่นชมเท่าคริสต์มาสนะเขาให้ความสำคัญคริสต์มาสมากกว่านะครับ วันที่หนึ่งบางทีร้านก็ ร้านรวงก็เปิดทำการด้วยซ้ำนะครับแต่ว่าถ้าเป็นยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหกเนี่ยปิดยาวนะครับ ของเราก็ดีครับฉลองทุกเทศกาลนะครับ
ไม่อยู่
<laughs>